สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ จากที่เราเห็นในโลกโซเชียลนะครับว่าที่โรงแรม Sofitel SO เนี่ยจะมีเลนนะครับที่เราสามารถจะเล่น surfskate ได้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาลองให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า เลน surfskate ของที่นี่เป็นยังไงนะครับในกล้องสาดไปตรงนี้สิ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรานะครับ แต่ก่อนที่เราจะไป surfskate กันนะครับ ผมอยากจะรีวิวห้องให้ดูก่อนนะครับผม ห้องนี้นะครับเป็นห้อง Type So Comfy นะครับผมที่ผมได้จองเข้ามานะครับ ช่วงเวลาที่ผมเข้าพักเนี่ยผมก็เข้าพักในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ราคาค่าห้องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าราคาไม่แพงเลยนะครับสำหรับโรงแรม 5 ดาวนะครับ ลักษณะการตกแต่งของห้องเนี่ยก็เป็นสไตล์ Fantasy Loft นะครับ ก็คือผนังต่างๆ ก็เน้นปูนเปลือยนะครับ แล้วก็มีการใส่รูปใส่อะไรเข้าไปนะครับ เน้นความสวยงามนะครับ ห้องน้ำเนี่ยได้อ่างอาบน้ำด้วยนะครับ แล้วก็มีฝักบัว rain shower ด้วย มินิบาร์ก็ฟรีนะครับ สามารถที่จะกดกาแฟกินได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวก snack อย่างเช่นมันฝรั่งเลหรืออะไรเงี้ยก็สามารถหยิบจากตู้เย็นไปกินได้เลยนะครับ อันนี้ไม่โดนชาร์จเพิ่มนะครับผม เมื่อเราเช็คอินเข้ามาในโรงแรมนะ เราจะเจอลานหินอ่อนเรียบๆกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันน่าเล่นมากใช่ไหมฮะ แต่น้องพนักงานเนี่ยเขาบอกมาว่าตรงนี้ห้ามเล่นนะครับ เพราะว่าพื้นหินอ่อนเนี่ยเป็นอะไรที่ดูแลรักษายากมากๆนะครับ ถ้าโดนล้อ surfskate เข้าไปเนี่ยเขาต้องเหนื่อยในการทำความสะอาด แล้วก็บำรุงรักษาพื้นหินอ่อนนี้นะครับ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้อย่าเล่นนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ผมเอามา test ที่สนามนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วย surfskate ของ Zflex นะครับรองเท้า Vans นะครับ แล้วก็ ยีนครับผม Crossover M310 นะครับสเก็ตเตอร์สายปั้นยีนอย่างผมนี่ต้องไม่พลาดเลยนะครับ ต้องเอายีนมาเล่นนะครับ เพื่อให้ยีนเราขึ้นริ้วสวยงาม มาเรามาดูสนามที่ 1 กันเลยดีกว่า สนามที่ 1 เป็นเลนสีเขียวนะครับ สนามเนี้ยจริงๆแต่ก่อนเนี่ยมันคือเลนจักรยาน แต่หลังๆเนี่ยจักรยานได้รับความนิยมน้อยลง ดังนั้น ทางโรงแรมก็เลยอนุญาตให้คนที่เล่น surfskate นะครับเอา surfskate เข้ามาเล่นที่บริเวณเลนจักรยานนี้ได้นะครับ สนามที่ 1 เป็นสนามทางเรียบนะครับ เราก็จะ carving ผ่าน สนามมินิกอล์ฟนะครับ ซึ่งเด็กๆก็ชอบมาเล่นกอล์ฟกัน แล้วเราก็จะ carving ผ่านหน้าบริเวณสนามฟุตบอลนะครับ หลังจากนั้นก็จะอ้อมไปยังบริเวณหน้าโรงแรม เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศความสวยงามของสนามนี้ก่อนนะครับ ตรงจุดนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าโชว์สาวก็อาจจะพลาดได้เพราะว่ามันมีหลังเต่าอยู่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังก็คือคูน้ำตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ surfskate ไม่น่าผ่านได้ครับ เพราะมันจะเป็นร่องน้ำใหญ่ๆ ต่อด้วยสนามที่2กันเลยดีกว่า สนามที่2เป็นเลนสีฟ้านะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่าสนามนี้เป็นสนามที่สวยที่สุดแล้ว เพราะว่าเราจะ carving ผ่านหน้าบริเวณชายหาด และสนามนี้ก็จัดว่าเป็นสนามทางเรียบที่เรียบมากๆ แล้วก็ไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะครับ ซึ่งแตกต่างจากสนามที่1 ซึ่งมันจะมีอุปสรรคอยู่2จุดจะทำให้เราเนี่ย carving ได้ยากลำบาก เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเนี่ยเรากำลังจะเข้าใกล้บริเวณชายหาดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เห็นวิวที่สวยงามนะครับ แล้วก็เห็นทะเลที่สวยงามนะครับสำหรับ surfskate สายชิลอย่างเราเนี่ยผมว่าโอเคเลยฮะสำหรับวิวตรงนี้ อ้าวมาถึงแล้วสวยไหมครับเพื่อนๆสำหรับสเก็ตสายถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับไม่ควรพลาดมุมนี้เด็ดขาดนะครับอย่างน้อยก็ต้องมาโฉบให้เห็นตรงบริเวณหน้าทะเลนะครับแต่สำหรับสายปั้นยีนอย่างผมผมก็ว่ามันก็โอเคนะมันก็แบบ สวยงามอ่ะค่อนข้างที่คุ้มค่านะครับที่ได้มาเล่นตรงบริเวณนี้ และแล้วก็มาถึงสนามที่3ครับซึ่งเป็นสนามสุดท้ายนะครับเลนสีน้ำตาลสนามเนี่ยถือว่าเป็นสนามที่มันที่สุดแล้วเพราะว่าสนามเนี่ยนะครับมันจะมีเนินนะครับแล้วก็จะมีโค้งอันตรายนะซึ่งจะท้าทายความสามารถในการเล่นของเรา แล้วก็มีอุปสรรคสำคัญก็คือมันอาจจะมีพวกลูกไม้หรือเศษก้อนหินอะไรที่มันตกอยู่ตรงบริเวณพื้นนะครับเพื่อนๆก็ต้องระวังให้มากๆนะครับ ตรงบริเวณนี้มันจะมีโค้งที่แบบกว้างมากๆแล้วก็เป็นทางสไลด์ลงไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็แนะนำว่าควรจะต้องชะลอความเร็ว
Let's go out and feel the ocean breeze. When we make out, I never want to leave. Smooth sailing to the tropical islands, ocean waves and me kissing your eyelids. All of my ties and we wanted to die. Smooth sailing to the tropical islands, ocean waves and me kissing your eyelids. All of my ties and we wanted to die.
เอา เตือนแล้วไม่ฟังครับเนี่ยครับก็จะแหกโค้งอย่างนี้นะ ดังนั้นเนี่ยตอนก่อนเข้าโค้งนะครับย่อตัวต่ำๆอย่างนี้ครับแล้วก็มันจะมีหลังเต่าเล็กๆนะครับเราต้องย่อตัวให้ผ่านไปให้ได้นะครับก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะครับสำหรับสนามนี้ มาเรามาดูยีน crossover ที่เราเอามาปั้น ที่นี่ดีกว่านะครับหลังจากเล่น surfskate ไปแล้วเนี่ยลาย fade เนี่ยออกมาค่อนข้างดุมากนะฮะลองดูทางด้านขวาก่อนนะครับซึ่งทางด้านขวาเนี่ย vertical fade มาเต็มนะครับ fade หัวเข่าก็มานะเนี่ยลากลงไปจนถึงบริเวณปลายขาเนี่ยก็มีรอย stack มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเป็นครั้งคราวนะฮะแล้วก็มาดูตรงบริเวณด้านหลังนี่ ด้านหลังเนี่ยตรงที่ใส่กระเป๋าตังค์กับมือถือเนี่ยมันก็เริ่ม fade แล้วนะครับแล้วก็รอย honeycomb เนี่ยก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับถ้าเล่น surfskate อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็คิดว่าตัวเนี้ยน่าจะปั้นแล้วก็ fade ได้ไวแน่นอนนะฮะ เป็นยังไงครับกับการรีวิว สนาม surfskate นะครับแล้วก็รีวิวการปั้นยีนไปด้วยนะครับสเก็ตเตอร์สายปั้นยีนอย่างเราก็ต้องอย่างนี้แหละครับ นอกจากโรงแรมนี้นะครับยังมี ลานสเก็ตนะครับที่เราสามารถเล่นได้อย่างสนุกสนานแล้วเนี่ยก็ยังมีสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็ยังมี ทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับแล้วก็มีพวกประติมากรรม sculpture ต่างๆนะครับโดยหลักๆโรงแรมนี้เขาจะเน้นประติมากรรมของพวกกระต่ายนะครับจริงๆอ่ะมันจะมีเรื่องเล่าด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าจะให้เล่าเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยาวนิดนึงนะฮะดังนั้นถ้าเกิดแวะเวียนเข้ามาก็ลองมาถามน้องพนักงานดูนะครับเขาก็จะเล่าที่มาที่ไปของประติมากรรมต่างๆในโรงแรมนี้ให้เราฟังได้อย่างละเอียดชัดเจนแน่นอน สุดท้ายนะครับ ผมคิดว่าสนามสเก็ตของโรงแรม Sofitel SO นะครับเหมาะมากนะครับสำหรับ beginner อย่างเรานะครับ เราลองเอาสเก็ตมาหัด carving ที่นี่นะครับ แล้วก็ลองฝึกดูนะครับ แล้วก็ลองข้ามอุปสรรคต่างๆ ดู ผมคิดว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับ beginner นะฮะ แล้วเราก็สามารถมาถ่ายรูปสวยงามนะครับ บันทึกวิดีโอกลับไปอวดเพื่อนๆได้ด้วย ถึงเวลาที่ต้องจากกันแล้วนะครับ กระต่ายที่อยู่ตรงบริเวณหน้าโรงแรมเนี่ยมีความหมายนะครับ เมื่อเวลาเราเข้ามาเนี่ยกระต่ายตัวนี้จะเก็บช่วงเวลาดีๆของเราเอาไว้นะครับ และพอเรากลับไปเนี่ยกระต่ายตัวนี้ก็จะมอบเวลาดีๆเหล่านี้กลับไปด้วยนะครับ เพื่อให้เราได้คิดถึงโรงแรมนี้อยู่ตลอดเวลา สุดท้ายขอขอบคุณโรงแรม Sofitel SO นะครับ ที่เปิดโอกาสให้ผมเข้ามารีวิวสนามสเก็ตแห่งนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะก็ลองมาเล่นที่สนามสเก็ตที่นี่ได้นะครับ โรงแรมนี้สงวนสิทธิ์นะครับสำหรับคนที่เข้าพักเท่านั้นนะครับ ที่จะเล่นสนามสเก็ตนี้ได้ โอเคครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวๆนี้นะครับ ก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ให้กับช่อง Eakko ของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบแนวๆนี้หรืออยากให้ผมไปรีวิวสนามสเก็ตที่ไหนอีกเนี่ย ก็เขียนมาได้นะครับใต้คอมเมนต์นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะได้ทำคอนเทนต์แนวๆนี้อีกนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
Eakko.